ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Starมหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ตอนที่ 387 เดือนตรุษอันหนาวเหน็บ ภายในขอบเขตจักรวาลการบูนั้น มีดวงดาวงดงามสีชมพูดวงหนึ่ง มีชื่อว่าดาวฟอร่า ซึ่งถือว่ามีชื่อเสียงในอาณาจักรจักรวาล เพราะที่นี่เป็นบ้านเกิดของอมตะชนผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง และอมตะชนผู้นี้ก็มีตำแหน่งสูงพอควรในบริษัทจักรวาลจำลองด้วย บนดวงดาวนี้ กองทัพนักรบจักรวาลสังกัดบริษัทจักรวาลจำลอง ได้ตั้งฐานทัพอยู่ที่นี่ พลทหารในกองทัพนี้อย่างต่ำต้องเป็นระดับจักรวาล เร็ว เร็วเข้า งานประมูลการบูใกล้จะจบแล้ว พี่น้อง100คนที่ชนะการต่อสู้รีบเข้ามาในโครงข่ายสื่อสาร เตรียมตัวไปต้อนรับบุคคลสำคัญเหล่านั้น ฮ่าฮ่าฮ่า การประมูลจบลงสักที พี่น้องเรารอกันจนง่าวแล้ว ในค่ายทหารที่กินพื้นที่กว้าง เสียงจอแจดังขึ้น พี่รอง ได้ยินว่างานประมูลการบูเป็นที่รวมตัวของบุคคลสำคัญ เกือบทุกคนในอาณาจักรจักรวาลของเรา ลือกันว่ามีเจ้าแคว้นนับล้านคน แล้วยังมีอมตะชน รวมทั้งคนหนุ่มที่มีภูมิหลังใหญ่โตอีกจำนวนหนึ่ง นี่ต้องช่วยกันดูให้ดี กลับมาเล่าให้ฟังด้วย ครั้งนี้เราไปรบนอกเขตดารายังได้เจออมตะชนไม่กี่คนเอง ไม่ต้องห่วง เจ้าแคว้นเป็นล้านคน เฮ้อเฮ้อ กลับมาจะค่อยๆเล่าให้พวกนายฟังเอง ก่อนจะพ้นเกณฑ์ทหารกลับไปดวงดาวที่ครอบครอง ไม่นึกเลยว่าพี่น้องเราถึงกับมีโอกาสได้ไปร่วมพื้นที่สำคัญกับเขาด้วย ได้ยินมาว่างานประมูลการบู ผู้ที่เข้าร่วมอย่างต่ำต้องเป็นลูกค้าระดับ3ดาว โอ้ ชาตินี้ทั้งชาติ อย่าหวังว่าพวกเราจะได้มีโอกาสเข้าร่วมเลย คราวนี้ทัพเราคัดเลือกคนเข้าไปดู100คน นับว่าบุญหล่นทับจริงๆ ลูกค้าระดับ3ดาว มีเงื่อนไขอะไรหรือ ได้ยินว่าต้องมีเงินในบัญชีอย่างต่ำ1 ล้านล้านเหรียญจักรวาล คุณพระช่วย 1 ล้านล้านเหรียญจักรวาล นี่มันเขตปกครองของฉันมีดวงดาวมีชีวิตแค่ไม่กี่ร้อยดวง เป็นจุดทศนิยมยังไม่พอเลย ในขณะที่ทหารระดับจักรวาลกลุ่มนี้พูดคุยกัน มี100นายที่ชนะการประลองได้มีโอกาสถูกคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงข่ายจักรวาลจำลอง จักรวาลจำลอง เกาะลอยฟ้าแห่งหนึ่งเหนือพื้นดินกานวู สิ่งก่อสร้างหลักภายในเกาะลอยฟ้าก็คือโรงประมูลขนาดยักษ์ ตอนนี้ภายในเกาะปรากฏเงาคนเป็นสายๆ กระจายอยู่ตามจุดสำคัญของเกาะอย่างรวดเร็วตามการจัดแจง มีจำนวนมากกว่าหลายพันคน เจ้าหน้าที่ที่มาทำหน้าที่บริการเหล่านี้ขั้นต่ำต้องเป็นระดับจักรวาล คาร์เตอร์ ได้ยินมาว่าผู้เข้าประมูลเหล่านี้เกือบทั้งหมดเป็นเจ้าแคว้น มีเจ้าแคว้นเป็นล้านคน ทั้งชีวิตฉันยังไม่เคยเจอเจ้าแคว้นเยอะขนาดนี้มาก่อน ชายในชุดสูทสองคนยืนอยู่ข้างสะพานเล็กๆแห่งหนึ่ง พากันกระซิบกระซาบ และสะกิดตัวเองไม่ให้ตื่นเต้น นักรบระดับจักรวาลอาจจะถือว่าเป็นเจ้าครองสุริยะจักรวาลแห่งใดแห่งหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเขตดาราทั้งเขต ฐานะก็ต่ำลงมา ยิ่งถ้าเป็นอาณาจักรจักรวาลอันกว้างใหญ่แล้ว ก็ยังไม่มีความหมายอะไร แค่จักรวาลการวูแห่งเดียว ก็มีระบบสุริยะเป็นร้อยล้านแห่ง ในอาณาจักรจักรวาลมีเจ้าแคว้นเป็นล้านคน เป็นตัวเลขใหญ่โตขนาดไหน ภายใต้การสอนสั่งของเจ้าแคว้นจำนวนมาก โอกาสการก่อเกิดระดับจักรวาลย่อมมีสูง ทั่วทั้งอาณาจักรจักรวาลมีระบบสุริยะเป็นร้อยล้านแห่ง มีระดับจักรวาลมากกว่าพันล้านคน ทหารที่ถูกส่งไปรบนอกเขตดารา หลักๆคือระดับจักรวาล นักรบระดับจักรวาลต่างก็รู้ดี พวกเขาอยู่ในอาณาจักรจักรวาลถือได้ว่าเป็นขั้นพื้นฐานเท่านั้น ส่วนผู้เข้าร่วมประมูลการวู ซึ่งเป็นงานระดับ VIP สูงสุดของทั้งอาณาจักรจักรวาล พวกนั้นต่างหากถึงเป็นชนชั้นสูงของอาณาจักรจักรวาลแห่งนี้ การประมูลจบลงอย่างเป็นทางการ แขกเหรื่อทั้งหลายพากันออกจากโรงประมูลแล้ว เจ้าหน้าที่นำทางพร้อมปฏิบัติหน้าที่ตามจุดประจำการ รักษาท่าทีที่นอบน้อมและมีมารยาทไว้ เสียงเย็นชาเสียงหนึ่งดังขึ้นแทรกซึมเข้าในทะเลญาณของเจ้าหน้าที่ ที่ผู้ให้บริการทุกคนทั่วทั้งเกาะลอยฟ้า สองคนที่ซุบซิบอยู่ก่อนหน้านี้ก็รีบยืนตัวตรง ทางออกทุกแห่งของโรงประมูลอันสวยงามเลิศหรูชวนฝันที่อยู่ไกลออกไปหลังนั้น ปรากฏฝูงชนพากันหลั่งไหลออกมา แขกมากมาย 1.8 ล้านคน 90% เป็นเจ้าแคว้น นอกนั้นเป็นระดับจักรวาลและคนหนุ่มที่มีเงินหรือภูมิหลังใหญ่โตอย่างยิ่ง ท่านครับ ทางนี้มุ่งไปยังจุดถ่ายโอน ส่วนทางอื่นๆ จะนำท่านไปเที่ยวชมเกาะลอยฟ้าของเรา บริกรต่างมีรอยยิ้มประดับบนหน้ามารยาทดีเยี่ยม ชายร่างสูงใหญ่สามคนเดินเคียงบ่ากันไป เพียงแค่เหลือบตามองบริกรเท่านั้น แต่ความเข้มแข็งของจิตใจในแววตายังทำให้เหล่าบริกรใจสะท้าน นี่ขนาดอยู่ในจักรวาลจำลอง ถ้าอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง จิตสำนึกอันแข็งแกร่งของเจ้าแคว้น จ้องตาทีเดียว พวกเราก็วิญญาณแตกสลายแล้ว เจ้าแคว้นคนแล้วคนเล่า เจ้าแคว้นที่นี่ยังไม่ถือว่าสูงค่าเท่าไหร่ เพราะบางครั้งยังปรากฏบุคคลที่น่ากลัวยิ่งกว่าเจ้าแคว้นอีก แม้ว่าการปรากฏตัวในจักรวาลจำลองนั้น ทุกคนจะมีศักยภาพปกติ แต่จิตสำนึกของอมตะชนที่แฝงอยู่ในร่างนั้น จิตสำนึกที่หยั่งรู้ถึงหลักพลังงานจักรวาลดั้งเดิมนั้น ยิ่งทำให้เหล่าบริกรเทิดทูนจับใจ เจ้าแคว้นมีมากเหลือเกิน แต่สองคนที่เพิ่งเดินผ่านไปน่ากลัวมาก ต้องเป็นอมตะชนแน่ๆ เหล่าบริกรแทบจะหายใจไม่ออก ข้างหน้ามีคนหนุ่มอีกคนกำลังเดินมา ดูท่าทางไม่เหมือนเจ้าแคว้น และยิ่งไม่คล้ายอมตะชน น่าจะเป็นคนหนุ่มที่มีภูมิหลังใหญ่โตมาก บริกรยิ่งไม่กล้าประมาท มีคนหนุ่มที่อยู่ห่างออกไปเดินเข้ามาใกล้ รีบทักด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ท่านครับ ทางนี้มุ่งไปยังจุดถ่ายโอน ส่วนทางอื่นๆ จะนำท่านไปเที่ยวชมเกาะลอยฟ้าของเรา อ้อ ชายหนุ่มผมดำพยักหน้าเล็กน้อย ส่งยิ้มให้กับบริกร ก่อนเดินไปทางจุดถ่ายโอน นี่เขายิ้มให้ฉันด้วย คนหนุ่มคนนี้ไม่ได้หยิ่งยโสเลยสักนิด บริกรระดับจักรวาลรู้สึกซาบซึ้งใจ เพราะเจอแต่พวกเจ้าแคว้นสีหน้าเย็นชามาตลอดนานๆ ถึงจะมีหน้ายิ้มแย้มสักคน คอยทำให้จิตใจอบอุ่นไปด้วย หลัวเฟิงเดินไปตามคำชี้แนะของบริกร ไม่นานก็ถึงจุดถ่ายโอน แขกที่นี่เกือบทั้งหมดเป็นเจ้าแคว้น จิตสำนึกที่อยู่ในแววตาของเจ้าแคว้น มันยังคงน่ากลัวอย่างยิ่ง ต่อให้เป็นจักรวาลจำลองก็เถอะ บริกรพวกนี้อย่างต่ำก็เป็นระดับจักรวาล หาไม่แล้วต้องสติแตกแน่ปปถาบอก ฉันไม่เห็นจะรู้สึกกลัวเลย หลัวเฟิงแย้ง ข้อแรก จิตสำนึกเธอแข็งแกร่ง ร่างอสูรยักษ์เขาทองของเธออยู่ในระดับจักรวาลขั้นเก้าแล้ว ข้อสอง เจ้าแคว้นพวกนั้นเห็นเธอเข้า ก็ถือว่าเป็นชนชั้นเดียวกัน จึงไม่เปล่งอานุภาพใส่ เพราะในจักรวาลนั้นมีคนสองประเภทที่ไม่ควรละเมิด หนึ่งคือสุดยอดนักรบ สองคือคนที่มีภูมิหลังสูงลิ่ว ปปถาอธิบาย คนที่มาที่นี่ถ้าศักยภาพอ่อนด้อย ก็ต้องเป็นคนที่มีภูมิหลังสูงลิ่ว หลัวเฟิงพยักหน้ารับทราบ ถ้าไม่มีภูมิหลังใหญ่โต ต่อให้ได้ขุมทรัพย์มา ก็ไม่มีช่องทางมางานประมูล ท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าร่วมงานประมูลรอบนี้ ขอบคุณที่ท่านให้การสนับสนุน หญิงสาวผมยาวสีน้ำตาลแดง หน้าตาสะสวยอย่างยิ่งส่งยิ้มให้ รอยยิ้มนั้นแฝงพลังเย้ายวนใจอย่างประหลาด ขณะที่ได้ยินเสียงอันอ่อนละมุนของหญิงสาวคนนี้ หลัวเฟิงก็ก้าวสู่จุดถ่ายโอน พร้อมกับการถูกถ่ายโอนไปนั้น เขาได้เหลือกตากลับไปมองเกาะลอยฟ้าอีกครั้ง บนเกาะลอยฟ้ามีบริกรระดับจักรวาลที่นอบน้อมอย่างยิ่ง และยังมีเจ้าแคว้นและอมตะชนอีกจำนวนมาก มาที่นี่อดไม่ได้ต้องใจหวั่นๆอยู่เหมือนกัน หลัวเฟิงส่ายหน้าแล้วยิ้ม ฟุบ ร่างของเขาหายไป สำหรับหลัวเฟิงแล้ว การได้เข้าร่วมการประมูลการวู งานชุมนุมชั้นสูงสุดของอาณาจักรจักรวาลการวูสักครั้ง ความรู้สึกเหมือนฝันไป ในฝันนี้มูลค่าของของวิเศษเทียบเท่าระบบสุริยะจักรวาล ตอนนี้ตื่นจากฝันแล้ว หลัวเฟิงจึงได้กลับมายังบ้านเกิดของเขา ดาวโลก ดาวดวงน้อยที่ไม่สะดุดตา ภายในระบบสุริยะจักรวาล เขตดาราเขามังกรดำ อาณาจักรจักรวาลการวู 15 วันภายหลังเสร็จสิ้นงานประมูลการวู หลัวเฟิงพาตี้ฝานเดินทางด้วยยานอวกาศไปยังดาวกล้วยไม้ขาว ดาวกล้วยไม้ขาวยังคงขาวโพลนด้วยหิมะ หลัวเฟิงเดินนำหน้า ตี้ฟานเดินตามหลัง ย่ำไปบนหิมะเดินไปหายานอวกาศลำงามที่อยู่ห่างออกไป มันเป็นยานอวกาศของบริษัทจักรวาลจำลอง ฐานะของลูกค้าได้รับการยืนยัน ส่งมอบของได้ สิ้นเสียงอิเล็กทรอนิกส์ พนักงานของบริษัทจักรวาลจำลอง ได้วางหีบขนาดใหญ่หลายใบลงกับพื้น หลัวเฟิงโบกมือครั้งเดียว ก็เก็บรวบไว้ในแหวนมิติ คุณลูกค้าที่เคารพ ขอบคุณที่ใช้บริการบริษัทจักรวาลจำลองของเรา หลัวเฟิงจับมือกับชายวัยกลางคน ผมสั้นสีเงินคนหนึ่ง ก่อนที่จะแยกทางกัน หลัวเฟิงกับตี้ฟานรีบกลับไปยังยานอวกาศของตัวเอง ของได้มาแล้ว กลับโลก หลัวเฟิงออกคำสั่ง ยานอวกาศทะยานขึ้นฟ้า ทะลุออกจากชั้นบรรยากาศของดาวกล้วยไม้ขาว จากนั้นกระโดดข้ามผ่านจักรวาลเข้าสู่จักรวาลมืด มุ่งหน้าไปสู่พิกัดที่เชื่อมต่อกับโลกในจักรวาลมืด ในห้องควบคุมภายในยานอวกาศ หีบใหญ่หลายๆใบ วางอยู่ตรงหน้า ฉันจ่ายทรัพย์สินที่มากพอที่จะซื้อระบบสุริยะหลายสิบแห่ง เพื่อซื้อของวิเศษพวกนี้มา หลัวเฟิงทอดถอนใจ ตี้ฟานที่อยู่ด้านข้างยิ้ม ลงทุนมาก ผลลัพธ์ถึงจะได้มาก ครั้งนี้นายท่านทุ่มเททรัพย์สินขนาดนี้ เชื่อว่าต่อไปจะต้องได้ทรัพย์สินกลับมาเป็นร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณ ฮ่าฮ่าฮ่า หลัวเฟิงหัวเราะเดินเข้าไปหาหีบแล้วเปิดออก เพี้ย หีบใบแรกถูกเปิดออก ภายในหีบมีกล่องผลึกแก้วเรียงอยู่ แต่ละกล่องมีผลลัง ผลไม้ที่ดูกระทัดรัด และยังมีหยาดน้ำค้างเกาะอยู่กล่องละหนึ่งลูก ผลลังนี้แม้จะไม่เทียบเท่าผลชีวิน แต่มูลค่าของผลลังแต่ละลูกยังเทียบเท่าดวงดาวมีชีวิตนับพันดวง เพี้ย ในหีบใบที่สองยังคงเต็มไปด้วยกล่องผลึกแก้วที่ใส่ผลลังเอาไว้ เพี้ย หีบใบที่สามเปิดออก หลัวเฟิงตาเป็นประกาย ในหีบใบนี้มีพองดูประหลาดสีทองหม่นอยู่เล่มหนึ่ง มันก็คือเทพศาสตราล้นหลาก หนึ่งในเก้าเทพศาสตราของนักจิตตานุภาพสายควบคุม หลัวเฟิงคุกเข่าลงไปลูบคลำ ทองสีทองหม่นเล่มนี้ รู้สึกถึงความเย็นยิ่งยวด แผ่ออกมาจากโลหะชิ้นนี้ จึงเกิดความคาดหวังขึ้น เทพศาสตราชิ้นนี้จะเป็นอาวุธคู่กายของเขาไปเป็นหมื่นเป็นพันปี เพี้ย หลัวเฟิงหันกลับไปเปิดหีบใบสุดท้ายออกมา เห็นข้างในเป็นเศษผืนหนังสีดำที่มีลวดลายสีทองประหลาด ร่างแยกที่สอง ดวงตาหลัวเฟิงกระจ่างจ้า ในใจรู้สึกร้อนเร่า ในจักรวาลแห่งนี้ ความทุ่มเท ความสามารถในการเรียนรู้สำคัญอย่างยิ่ง แต่พรสวรรค์และต้นทุนก็จำเป็นมากเหมือนกัน คนที่ขยันอย่างยิ่งและเรียนรู้ได้ดี อาจเป็นใหญ่ได้ในหนึ่งระบบสุริยะจักรวาล แต่คนที่มีพรสวรรค์ มีภูมิหลัง และมีแหล่งต้นทุนสมบูรณ์ ก็อาจจะมีผลสำเร็จที่สูงยิ่งกว่า เป้าหมายของฉันคือ เป็นยอดนักรบ ยอดนักรบในหมู่อมตะชน ยอดนักรบที่เหนือกว่าอาจารย์ เรื่องพื้นฐานจึงต้องปรับให้แน่นหนาที่สุดยิ่งดี สองตาหลัวเฟิงร้อนระอุ เศษผืนหนังผืนนี้คือแหล่งพึ่งพิงสำหรับการฟูมฟักร่างแยกที่สองของเขา เมื่อร่างแยกที่สองสำเร็จ อสูรยักษ์เขาทองก็จะเน้นฝึกแหล่งพลังงานต้นตอสายทองคำ ส่วนร่างแยกที่สองจะเน้นฝึกแหล่งพลังงานต้นตอหลักมิติ ร่างมนุษย์โลกของหลัวเฟิงเหมาะสำหรับการศึกษาเทคนิคของเทพศาสตราล้นหลาก สามอย่างผสมผสาน ผลลัพธ์ไร้ขีดจำกัด เลิกคิดเรื่องพวกนี้ก่อน จริงสิ เดือนนี้เป็นเดือนตรุษ อีกไม่กี่วันก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้ว ควรจะต้องหาของขวัญให้ผิงผิงกับเสี่ยวไหบ้างแล้ว หลัวเฟิงลูบจมูก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 387 ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ